สวัสดีตอนเช้าของวันจันทร์ครับ หลังจากเมื่อวานไป ขึ้นเขาคิชฌกูฏมาตอนเย็นต่อกันที่หาดแม่พิมพ์จังหวัดระยองครับ ลงก่อน อันนี้ห้องพักที่ เรา จองกันไว้ ห้อง คืนละแปดร้อยบาท พิมพ์บีชรีสอร์ทนะครับ ถือว่าใช้ได้ฮะ เดี๋ยวพาชม รอบๆรีสอร์ท เมื่อคืนฝนตกครับ ตก เช้ามาก็เลยช่ำ นะ ช่ำแต่เช้าเลย บรรยากาศรอบๆ เฮ้ยกินข้าวกินข้าว หกกินข้าวไม่งั้นไม่ตื่น <laughs> อันนี้เป็น บริเวณทางเดิน โอ้ยแช่มช่ำแช่ นี่ฮะ นี่คือทางเข้าของ รีสอร์ท ถือว่าราคาไม่แพงครับบรรยากาศใช้ได้เลยแต่ของผมอยู่ด้านหน้าเลยติดถนนนี้ ที่ฝักบัวอาบน้ำสำหรับคนที่จะเล่นน้ำเล่นน้ำทะเลมาหรือจะลงสระว่ายน้ำ ต้นยางอายุร้อยปีนี่ฮะดูเขียนป้ายเอา ถือว่าบรรยากาศ ของรีสอร์ทนี่สวยมากเลยนะครับระดับหนึ่งระดับหนึ่งเราโอเคอยู่นี่คือสระว่ายน้ำอันนี้ก็ไม่ใหญ่ครับแต่ก็สวยอยู่ อันนี้ก็จะเป็นลานนั่งเล่นของทาง รีสอร์ทนะฮะก็จะมีโต๊ะมีอันนี้จะเป็นห้องพักต่างๆสวยฮะถือว่าสวยอยู่ ด้านนี้จะเป็นครัวกลางไว้ล้างไว้ทำความสะอาด พวกจานและก็จะเป็นการแบบที่ปรุงอาหาร สำหรับ ผู้เข้าพักนะฮะ แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างคือด้านหน้าเขาจะมีเป็นโต๊ะสำหรับ นั่งกินข้าวกินกาแฟตอนเช้าๆได้ฮะ อ่าเสร็จจากตรงนี้แล้วเราจะลองไปดูที่ ด้านชายหาดกันเมื่อวานเหนื่อยครับ ทั้งเล่นน้ำทะเลทั้งอะไร ไม่ได้พกโทรศัพท์ไปด้วยอด ทะเลสวยอยู่ฮะนี่ตอนเช้าๆจะมีบรรยากาศของการ ไม่รู้ยังมีอยู่หรือเปล่านะเขาจะมีการจับ สัตว์ทะเล แล้วเอาขึ้นมาเหมือนเป็นปลาตัวเล็กๆอะไรประมาณนี้วันที่ห้องอาหารที่เราจะกินอาหารเช้ากันวันนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับพี่ อันนี้เริ่มแปดโมงใช่ไหมครับ ครับนี่ครับพี่คนสวยกำลังถูพื้นอยู่ <laughs> โอ้ รอครับ รอครับรอรอไปก่อน ยังไม่ถึงเวลากิน เราจะพาเดินไปที่หาดนะครับ ซึ่งไม่ไกลมากครับไม่ไกลไม่ไกลเลย แค่ข้ามถนนก็ถึงหาดแล้วครับก็ถือว่า เป็นหาดที่โอ้โอเคเลย สำหรับคนที่อยาก มาเที่ยวทะเลจริงๆ คลื่นแรงมากคลื่นแรงแรงจริงๆอ่ะเดี๋ยวเรา พาไปดูอีก ด้านหนึ่งของหาดตรงนี้จะเป็นด้านที่จะเป็น ร้านอาหารนะฮะร้านอาหารเป็นร้านอาหาร อากาศดีมากเลย อากาศดีมากเลยครับ อืม สวัสดีครับ ตึ๊บ อาย อากาศดีมากเลยครับ ลมแรงลมเย็นฮะ เมื่อวาน เมื่อวานมา เล่นน้ำ ก็จะมีมากินข้าว เห็น นักท่องเที่ยวมากินข้าวมา ปูเสื่อแล้วนอนเลยก็มีฮะ <laughs> เป็นปกติฮะ ลมมันเย็น ผมผมผมก็ไม่ไหวเหมือนกัน แต่ด้วยความที่อยากเล่นน้ำฮะ สายเล่นอยู่แล้ว ครับนี่ลาด แหลมแม่พิมพ์ครับ โอ้ อ่าตรงนี้ นี่ครับ อีกมุมหนึ่ง แล้วก็จะมีเป็นเหมือน รูปปั้นอนุสาวรีย์เหรอ ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะฮะ นี่ฮะ หลักๆแล้วจะเห็นน่ะเป็น ของออมสินนะครับ จี เอส ดี จี เอส ดี จะเป็น ผู้มาทำ มาตั้งเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เนี่ยฮะ สวัสดีแม่ แม่เป็นใครแม่เป็นใคร อันนี้ก็จะน่าจะเป็น ผีแม่ ผีเสื้อสมุทร อ่าครับ นี่ครับ ประวัติครับแหลมแม่พิมพ์อยู่ในเขตอำเภอแกลง ห่างจากตัวเมืองระยองประมาณ สี่สิบแปด กิโลเมตรนะครับผม ความเป็นมา ธรรมชาติสวยงาม มีแนวสัน เมื่อกี้พยายามอ่านป้าย อ่านไม่ได้ เลิก ไม่ถ่าย <laughs> เออ ไม่ใช่เป็นคนที่นี่นะ แต่ว่า ถ้าอะไรที่ทำไม่ดีไม่โอเคแล้ว <laughs> เลิกทำ อันนี้ก็จะเป็นด้านของรีสอร์ทต่างๆครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นซีวิวรีสอร์ท ซีวิวรีสอร์ทนี่อันนี้เคยมาพัก สมัยที่ยังอยู่ ร้านอาหารครับ ครัวหนึ่งห้าสองครับไปชิมมันได้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นรีสอร์ท เคยมาพักบรรยากาศดีมาก ตอนแรกก็จะมาที่นี่แหละฮะแต่ว่ามีปัญหาเรื่องเรื่องของเงินทองนิดหน่อยนะฮะ ก็เลย ไปพักอีกที่หนึ่ง สรุป พักอีกที่ก็มาไม่ครบตอนแรกนัดไว้ไปประมาณแปดคนนะ มากันได้แค่ เจ็ด ไปไปมาวันถึงวันจริงมาได้แค่สี่ครับก็ไม่แปลกครับว่าช่วงนี้เป็น ยังเป็นสถานการณ์โควิดอยู่ เราก็ไม่ว่าเขานะฮะมันเป็นสิทธิ์ของพวกพี่ๆเขาครับว่า เขาจะไปหรือไม่ไปหรือน้องพี่ๆน้องๆนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรครับก็ ถือว่า เป็นทริปที่ดีครับมากันน้อยแต่ว่า สนุกสนุกตั้งแต่ขึ้นเขาแล้วฮะ อ่าประเพณีบูชารอยพระพุทธบาท ครับผม ก็เป็นอีก อีกหนึ่งอีเวนต์ของแต่ละหนึ่งแต่ละปีครับแต่ละปี เพราะว่าทุกปีก็จะจัด ปีละครั้งแต่ด้วยความที่ว่าผม เสี่ยงโควิด บ่อยมาก ก็เลยไม่ได้ มา สองปีที่ผ่านมาไม่ได้มาเลยปีนี้ปีที่สามฮะก็เลย พอจะผ่อนคลายได้ก็เลย มาที่นี่ เป็นอีกที่หนึ่งที่ผม โอเคในการที่ผมอยากจะมาเที่ยว เดี๋ยวเราพาไปเดินดู นะร้านอาหารยังไม่เปิดฮะร้านอาหารยังไม่เปิดเช้าเกิน เช้าเกินไปตื่นมาทำไมดีกว่า เออ ตื่นมาทำไมก่อน คนอื่นยังไม่ตื่นเลยฮะยัง เมาขี้ตาอยู่เลยเพราะด้วยความที่ว่าเมื่อคืนผม ง่วงฮะรู้สึกปวดหัว ก็เลยไม่ได้ นั่งปาร์ตี้ไม่ได้ปาร์ตี้เลยฮะปาร์ตี้ อาร์ วี ไม่รู้มันเล่นได้ทั้งคืน อ่ะ อันนี้จะเป็นร้านหมูกระทะเมื่อคืนไม่ได้มากินฮะ ผม ไม่รู้ดิฮะกินไปเยอะแล้วก็เลยไม่ได้มากินร้านนี้ แต่คิดอยู่เหมือนกันว่าครั้งหน้าอาจจะมา พักรีสอร์ทนี้ฮะสะดวกพัก อ่า นี่ครับอันนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือครับข้าวราดแกงเดี๋ยว ของเรามีอาหารเช้าครับเดี๋ยวผม จะพาไปดูอาหารเช้า แต่ว่าไว้ก่อน เพราะเขายังจัดไม่เสร็จ จัดไม่เสร็จเลยก็เลย เดี๋ยวจะพาดูบรรยากาศ ของตอนเช้านะฮะ แหลมแม่พิมพ์ในวันที่ฝนตกเมื่อคืน นี่ครับ พิมบีชรีสอร์ทครับ บรรยากาศดีครับ มาพักกันได้ครับ มาตามกันได้ครับผม เพราะว่าผมชอบอยู่ ไม่แน่ครับ ถ้ามาก็ต้องดูก่อนดูจากสถานการณ์ ฮะ ตั๋ว ตั๋วครับ ถ้าตั๋วมีน้อยผมก็ ก็ต้องประมาณนึง ถ้าตั๋วมีเยอะ ก็ต้องประมาณนึง จะคิดดูก่อนครับ อันนี้เราเดินมาถึง ร้านนะครับ ร้านเนี้ยจะขายชุด ผ้ามัดย้อม อันนี้ก็อีกหนึ่งที่พักนะครับ ที่จะหรูๆหราๆหน่อย แต่ก็ ไม่เอาครับแพง <laughs> ไม่ได้ว่าเขานะครับ ก็คือผม หลักๆแล้วอ่ะอยากได้ที่มัน เล็กๆ feel แบบชิลๆหน่อยฮะ ก็เลย ได้ครับ พิมบีชรีสอร์ท ก็โอเคฮะ น่ารักดีด้วยฮะ พนักงานนิสัยดีด้วยครับ ผม ลองมาแล้ว ขออะไรได้ทุกอย่างครับ ขอครกขอสาก และอีกอย่างหนึ่งที่เซอร์ไพรส์ผมมากคือ ผม มีที่พักอยู่ใกล้เซเว่น เซเว่นนี่เปรียบเหมือนบ้านผมเลยฮะ อยู่กรุงเทพนี่ผมเดินข้ามไปก็ถึงเซเว่นแล้ว หิวข้าวก็เดินหาเซเว่น นี่มา <laughs> มาพักที่นี่ก็ใกล้เซเว่นด้วยฮะ ใกล้เซเว่นมากนิดเดียวเอง ตอนแรกอะพี่คนขับรถเขาก็จะบอกว่า ไปซื้อของก่อนไหม เดี๋ยวพี่จะกลับแล้วนะ อะไรอย่างนี้ แต่ก็สรุป นี่ฮะ ไม่ต้องครับ ได้ทุกอย่าง หิวก็เซเว่น ไม้เท่าไหร่ครับป้า
ไม้ละสิบบาทจ้ะ
นี่ หิวครับ ไก่กับหมูอย่างละหนึ่งไม้ฮะ โอ้ ล่วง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  โอ้ย เดินกลับครับ <laughs> นี่ฮะ ผมอาจจะไม่ได้เก่งฮะทำคลิปอะไรเพราะว่าเป็นคลิป คลิปนี้ก็คือคลิปที่สองอะ อุปกรณ์ เครื่องมือการตัดต่อหรือ มือจับอะไรก็ไม่มีฮะไม่มีเลย มือถือล้วนๆ ก็โอเคครับ ยังไงก็จบ คลิปนี้ด้วย นี่ละกัน ไว้ ดูฮะ หมูปิ้ง ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ ขอบกดแชร์กด ไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ นี่เป็นคลิปที่สองครับ ผมจะทำเป็นคลิปแนวท่องเที่ยว ไม่ได้อยากหรอกครับ แต่ไม่รู้จะทำอะไร <laughs> แต่ด้วยความที่ว่าเพื่อนชอบเที่ยวฮะ นครนายกบ้าง มันจะไปบ่อยหน่อย นครนายกมันใกล้ฮะ <laughs> ก็เลย หลักๆแล้วผมมาชอบมาทะเล แต่ว่าจะไปให้หลากหลายขึ้นเรื่อยๆ รับชมรับฟังกันนะครับต่อไป วันนี้ก็ see you บ๊ายบาย ขอบคุณครับ